นี่ครับพี่น้องครับวิธีแพ็คเพิ่น จะมีถุงสูญญากาศ เอามาแพ็คแบบงามๆเลยพี่น้องเอ้ย สูญญากาศได้ดีนะครับมาใส่ สลับปลาแห้งตัวนี้ตัดหัว นะครับ มีตัดหัวแล้วก็มีไม่ตัดหัว นะครับธรรมดาตัวนี้นะครับ ตัวนี้แบบบ่ตัดหัว ก็สิผสมกันตัดหัวสามอัน บ่ตัดหัวสามอันนะครับประมาณนี้นะครับ <coughs> ผสมกันเอาพี่น้อง นะครับ เพื่อหอดพี่น้องกันสิพอดีเลย นะครับนะตัวได้ซีดแล้ว อยู่ใน ลังพี่นะครับกันมุด กันมุดกันเมี่ยงครับซีดแล้วเอามาใส่ถุงพี่ไว้ นี่นะครับ ซีดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ใส่ถุงไว้นะครับพร้อมส่งพี่น้อง นะครับเป็น สร้างมาเฮาก็จัดส่งให้ เรียบร้อยนะครับอ่ะเอาใส่ถังไว้กันแมงวัน กันมุดนะครับขีดชอกอ้อมไว้พร้อม ครับนี่ตัวนี้ก็กำลังสิแพ็คเพิ่มเติมพี่น้องครับเอาจวดจวดพี่น้องจวดจวด สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับปลาแห้ง นะครับกำลังสิแพ็คสีเซียนพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ แพ็คให้แล้วพี่น้องเอ้ยแพ็คละร้อยแพ็คละร้อยพี่น้องครับสั่งจองกันมา เมื่อนี้ก็เริ่มแพ็คแล้วครับพี่น้องนะ ปลาแห้งปลาแห้งเรา นะครับแพ็คเตรียมส่งทางไกลพี่น้องครับนี่ครับ เป็นถุงสูญญากาศถุงบักใหญ่เลย แพ็คให้เลยนะครับเนี่ย มันจะมีปลาแบบตัดหัวแพ็คให้ใส่แบบถุงสูญญากาศอย่างดีพี่น้องเอ๋ยนะครับ ปลาแห้งใส่งามๆครับเอามาแต่เขื่อนลำปาวเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ช่วงสวยนี่ก็สิออกไปเอาอัน ปลาน้ำโขง นะครับสิไปเอาปลาย้อนเอาปลา ขาวน้ำโขงน้ำนะครับมาสมทบกันพี่น้องนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาก็สั่งมาหลายนะครับอันนี้สิเป็นปลาแบบตัดหัว ตัวนี้แบบบ่ตัดหัวนะครับพี่น้องครับเอา ก็สิผสมกันไปตัดหัวเครื่องนึงบ่ตัดหัวเครื่องนึง นะครับผสมให้พี่น้องกันไปนะครับสำหรับแจว พี่น้องสั่งมาแจวคา นะครับก็เตรียมการแล้วนะครับยายแปรมันกำลังสิเฮ็ดนะครับเพิ่นว่ามีพิเศษพร้อมพอดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทักทายมาหาเมื่อคืนนี้ มีพิเศษยาย พิเศษอ่า แมงดาว่าซั่นว่าเพิ่นเลยไปหาแมงดามาพี่น้องเนี่ยเพิ่นสิตำแจ่วแมงดาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นกบโอ้กบนี่ต่างหากกบ ตอนนี้กำลังให้ลูกน้องไปหาแมงดาสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับเพิ่นสิเอาตำแจ่วแมงดาพร้อม มีแจ่วแมงดาแล้วก็แจ่วข่านะครับพี่น้องครับระบุมาเลยพี่น้องครับแจ่วนะครับมีสองอย่าง แจ่วข่าแล้วก็แจ่วแมงดานะครับ ตอนนี้ยายแปะเพิ่นกำลังสิไปตลาดเพิ่นสิไปเอาปลาแดกมาเพิ่ม นะครับปลาแดกตอน ใหญ่ๆนะครับพี่น้องเพราะปลาแดกตัวนี้ของเพิ่นเบิดแล้ว นะครับเอาแต่ตอนมันฝักจนเบิดนะครับเหลือแต่น้ำบัดนี้ นะครับเพิ่นก็เลยสิไปเอาปลาแดก มาฝักใส่กับข่า ข่าปลานะครับพี่น้อง บาดนี้เพิ่นสิเสริมเสริมเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ แจ่วแมงดานะครับเพิ่มเติมมาอีกเพราะว่ามีแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งภาคใต้เพิ่นเพิ่นสั่งมาเพิ่นจะได้แจ่วแมงดาจักสี่กระปุกห้ากระปุกโอ้อันแจ่วข่าสี่ห้าปุกแจ่วแมงดาจักสอง บาดนี้เขาก็เลยสิเริ่ม เริ่มเฮ็ดแจ่วแมงดานำพี่น้องนะครับนี่ นะครับเริ่มเฮ็ดแจ่วแมงดาแต่ว่ากบบ่เกี่ยวเด้อพี่น้องกบกบสิมาต้มป่นครับกบหน้ากบหน้า แต่ว่าแมงดาตอนนี้กำลังให้ทีมงานไปหาอยู่ นะครับแมงดาหน้าบ้านเฮาพี่น้องนะครับต้องใส่ได้หลายตัวมันจังหอม ฝักฝักฝักใส่กับอัน ใส่กับอัน ปลาแดกนะครับ เฮ็ดแจ่วแมงดาให้พี่น้องนำคิ้วๆพี่น้องเอ้ยนะครับผมอ่ะมีออเดอร์เพิ่มเติมมาอีกก็คือแจ่วแมงดานะครับส่วนปลาแห้งก็มีปลาน้ำโขง มีปลาแห้งเขื่อนนะครับมีปลาย้อนน้ำโขงนะครับเดี๋ยวจะเราสิแพ็คให้ซะละสำหรับอันอ้ายซ้ายเพิ่นทักมาว่าหันเพิ่นอยากได้แมงแข้ง แมงแข้งก็มีคือเก่านะครับเด้อเดี๋ยวสิไปเอามาคั่วแล้วก็สิแพ็ค ส่งอันเอาใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งให้สำหรับแมงแข้ง นะครับเห็ดช่วงนี้โทรไปถามแม่ค้าเพิ่นก็สิมีเห็ดละโงก มีเห็ดปวกนะครับเห็ดเพาะได้เริ่มจากเบิดแล้วนะครับ มีเห็ดละโงกเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้เด้อเอาคลิปนี้เอาสั้นๆสักก่อนบอกข่าวพี่น้อง นะครับ ว่ามาฮอดแล้วนะครับสำหรับปลาแห้ง แล้วก็สิมีเมนูเพิ่มเติมนั่นก็คือเจียว เจียวแมงดา กับเจียวข่าของยายแปรนะครับพี่น้องครับเอา สั่งมาเพิ่มเติมได้ครับพี่น้องคลิปนี้เอาสั้นๆสักก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวเข้าตลาด ได้ของมาหลายๆจังมาเบิ่งนำกันอีกจักคลิปหนึ่งก็แล้วกันพี่น้องครับมื้อนี้ ขออนุญาตเอาซ้ำนี่เดี๋ยวลงเบอร์โทรไปให้ได้อพี่น้องเด้อโทรมาถามเบิ่งเห็ดละโงกเห็ดปวก ปลาแห้งเขื่อนปลาแห้งน้ำโขงนะครับมีครบ นะครับกะลาซิซินนะครับพร้อมส่งพี่น้องนะครับแจ่วข่าแจ่วแมงดานะครับผมอ่ะโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาสั้นๆซ้ำนี่ครับสบายดีครับ นี่ครับพี่น้องครับซีดแล้วหน้าตาจะออกมาแบบประมาณนี้นะครับเอาแบบตัดหัวแล้วก็บ่ตัดหัวนะครับ ผสมกันนะครับพี่น้อง นะซีนกันแบบ ซีนกันแบบสุญญากาศไปเลยนะครับนะครับถุงบักใหญ่ <laughs> นี่ครับ ซุ่มตัดหัวก็สิประมาณนี้นะครับ ตัวบ่ตัดหัวก็สิประมาณนี้ นะครับก็สิเอาใส่กันนะครับพี่น้อง นะครับกำลังเรียงอยู่ซีดแล้วสิประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นหกแผ่น หกแผ่นครับแพ็คหนึ่งก็จะมีหกแผ่นครับตัดหัวสามบ่ตัดหัวสามนะครับเป็นหกแผ่นนะครับพี่น้องครับ เอาสั่งจองกันมาพี่น้องครับ คลิปนี้เอาสั้นๆ ปล่อยพี่น้องเบิ้งและกะ พร้อมนะครับปลาแดกแจ่วบอง ปลาแดกแจ่วบองข่าครับ แจ่ว แจ่วแมงดานะครับมีเพิ่มเติมกันมาอีกพี่น้องครับเอาจากไหนโทรมาสั่งพี่น้องเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับผมขอบคุณครับ